สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องอนุชา channel คลิปนี้ก็มาอยู่กับเจ้า SK 140 อีกแล้วครับ ขุดสระบ่อพักน้ำสวนทุเรียนครับ อำเภอโนนสุวรรณ งานทอยครับงานทอย สองคัน เสียหน้ากับเสียโด สองคัน งานหมูครับ หมูกระดูก แสะกระบะเกือบทุกเที่ยว <laughs> ดินแดงครับดินแดงเหนียว เอาแกเดินเลาะอะไรอีก ถอยมันเลยลูกเพ่ ถอยถอยถอย ยืนดูอยู่ไกลๆครับ แดดร้อน ยืนดูอยู่ไกลๆก็พอละครับ ไม่มีร่มกลาง ดูกันเลยครับ EP หน้าจะเข้าไปดูในบ่อครับ ลึก สวยขนาดไหนฝีมือ ขนาดไหนครับทีมงานเขี้ยวเงินครับ เมื่อวานอยู่กับป๋ายังครับ วันนี้อยู่กับเขี้ยวเงินครับ โอ้ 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 <laughs> คิวเสี่ยโด มา เสี่ยโด จอดทำหน้ารอๆ อยู่นั่นแหละ ดูยังไง พักเที่ยงบ่ ครับ EP นี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับผม